แฟนเดย์โรแมนติกออนทัวร์ทั่วฮอกไกโด ขอส่งท้ายความหวานให้คุณผู้ชม ด้วยฉากสุดเซอร์ไพรส์ที่ทำให้หนุ่มๆทั่วประเทศ อิจฉาเด่นชัยมากๆ และเชื่อว่าหลายคนคงอยากจะไปขอพรกับระฆังแห่งความรัก ที่คิโรโรสกีรีสอร์ทกันอย่างแน่นอน เพราะใครจะรู้ล่ะครับ ว่าที่แห่งนี้อาจจะทำให้คุณได้เป็นแฟนกับคนในฝัน จนได้มีโอกาสใกล้ชิดกันระดับนี้ บอกเลยว่าฉากเนี้ยความเขินระดับ สิบ ดาว
ดีจังเลยครับ ได้เห็นคุณนุ้ยใกล้ๆแบบนี้ครับ
ตอนที่เราเลือกมิวมาเนี่ยเราก็บอกเลยนะว่ามิวเรื่องนี้มีซีนหนึ่งที่มิวต้องจูบจริง
แล้วมันจำเป็นแบบต้องจริงเลยใช่ไหมอะไรเงี้ยมันมุมกล้องไม่ได้ใช่ไหมอะไรเงี้ยเขาก็แบบว่าเขาอยากได้ feel แบบคือมันต้องแบบมันต้องจริงอะไรอย่างเงี้ยมันต้องแบบจูบจริงต้องให้เห็นเลยอะไรอย่างเงี้ย
สิ่งที่มิวตอบมาคือว่าก็มันต้องทำปะล่ะต้องทำก็ต้องทำแหละ ซึ่งผมว่าโคตรแมนเลยเด็กคนนี้แบบเซอร์มาก
อย่างที่ผมบอกเขาเป็นคนแบบไม่กลัวอะไรครับเพราะฉะนั้นเวลาแบบเล่นในฉากอะไรต่างๆนานาเขาจะเขาจะลุยไปก่อนเลยครับเขาจะไม่รู้สึกว่า ทำได้ไม่ได้ไหมทำนู่นทำนี่ไหมเขาจะแบบ ใส่เต็มที่กับทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งมันดีมากครับในการทำงาน
ดีจังเลยครับได้เห็นคุณนุ้ยใกล้ๆแบบนี้ครับ
เห็นดูยังไม่เบื่ออีกเหรอ
จริงๆแล้วมันเป็นความ professional เนาะเพราะถ้ามาทำเป็นตื่นเต้นคนหนึ่งเปิดตัวว่าตื่นเต้นอีกคนหนึ่งก็จะตื่นเต้นไปด้วยแล้วยิ่งดึงความสนใจคนข้างนอกมากขึ้นอีกทำเป็นเฉยๆไปเลยมาถึงก็เล่นเข้ามาจูบ
เขินตอนแบบ แรกๆค่ะเทคสองเทคแรก เพราะมันแบบว่าปกติไม่เคยจูบจริงมาก่อนเลย
ตื่นเต้นเหมือนกันครับ
เขินไหม
เขินดิ มันธรรมดาอยู่แล้วต้องเขิน ถามเรื่องอะไรนะครับ
ฮะ ถามเรื่องซีนจูบเมื่อกี้ครับ
ตอบลำบากอ่ะ ไม่ตอบว่าอะไรอ่ะ
ไม่เมื่อกี้
กะกระเอืองกะ
อวนอวน ไม่ได้กะกระอวน
ได้ยินแบบนี้แล้วยิ่งเขินแทนมิวไปอีก แต่คนที่ดูเหมือนจะเขินกับฉากนี้ที่สุดดันกลายเป็น acting coach ของเราซะเนี่ย
มันจะมีการบีบยากๆนิดนึงเวลาที่จะต้องมีฉากแบบ คือในเบื้องหลังอะสมมุติว่าฉากฉากที่บอกจะต้องมีจูบกันอะไรเงี้ยครับมันเป็นฉากจูบเงี้ย แล้วก็ มันยังไม่ใช่อะไรเงี้ยบางอย่างมุมหรือว่าอะไรเงี้ยมันไม่ใช่อย่างเงี้ยครับ
cut cut ก่อน cut ก่อน บอกเลย cut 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 เต๋ออย่าลืมอาการนะพอประมาเพิ่มมีอะไรเงี้ยมันขยิบตาอะไรเก่าๆต้องกลับมานิดนึงนะ
ผมก็จะเห็นพี่โต้งกับพี่งอก็จะคุยกันแล้วว่าใครจะเป็นคนมาบอกเพราะว่าเพราะมันเป็นมันเป็นสิ่งที่บอกยากเหมือนกัน คือการที่เดินไปบอกเฮ้ยมันต้องทำอย่างนี้อะไรเงี้ย มันก็จะมันมีความแบบกากกระอ่วนอยู่ในนั้นอยู่แล้วอะไรเงี้ยผมก็จะแบบเหมือนคอยเล็งๆมันก็จะสนุกดีเพราะสุดท้ายจะเป็นพี่งอที่เดินมาบอกทุกครั้ง
เราพยายามทำให้ซีนมันหมายถึงว่าตอนถ่ายทำ <laughs> พยายามทำให้มันไม่เป็นเรื่องผิดปกติเพื่อทำให้กองมันแบบ โอเคอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าคนผิดปกติคือเราเองคือเรานั่งอยู่ข้างนอกเราก็คุยกับไอ้โต้งอะไรเงี้ยแล้วก็โต้งมาบอกว่าเนี่ยเวลา จูบอะมันไม่ใช่จูบเฉยๆดิมันต้องแบบจูบแล้วแบบลับๆกันนิดนึงเงี้ยแล้วเราก็แบบขำอะขำด้วยเขินด้วยตลกด้วยอะไรเงี้ยแล้วเราก็แบบพยายามเดินเข้าไป
แต่ว่าเราอยากให้มีเหมือนแบบ เดี๋ยวเดี๋ยวฟังเดี๋ยวพอ
การอธิบายเรื่องนี้ นี่แหละคือคำว่ากากกระอ่วนของจริง
ไอ้กูจะอะไร นี่อะไรคำว่ากากกระอ่วนเป็น
เนี่ยคืออันนี้คืออันนี้เลย
คือมันจะต้อง
พี่ก็ตั้งสติหน่อย
พี่เต๋อ
พี่ก็พูดไม่รู้เรื่องแล้วเนี่ย
โอเคเดี๋ยวมันจะจูบแล้วแกต้องจูบจูบรับอ่ะพูดง่ายๆแค่นั้นเออจริง แค่นี้แหละนี่ เหงื่อออกเลย
แล้วมันเลยดูทุเรศและแย่ไปกว่าเดิมสรุปจริงๆเราแค่ใช้คำว่าเขาจูบมาเองก็จูบตอบจบ
ดูเบื้องหลังยังเขินกันขนาดนี้ไปเขินกันให้เต็มที่ในโรงภาพยนตร์กันเถอะครับและก่อนจบทริปแฟนเดย์โรแมนติกออนทัวร์ทั่วฮอกไกโดผมขอพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมมิวสิกวิดีโอสุด exclusive ที่คุณจะได้ชมที่นี่เป็นที่แรกซึ่งเป็นเพลงที่ทำให้หลายๆคนรู้สึกซึ้งกับหนังเรื่องนี้มากขึ้นอีกด้วย
อ๋อเพลงนั้นไม่รู้จักครับแต่วันนี้ฟังจากในหนังแล้วเพราะเนาะ
มันเก่ามากเลยนะแต่แบบมันฟังแล้วแบบ เนื้อเนื้อหามันดีอะค่ะ
ตอนแรกก็รู้สึกว่าทำไมเป็นเพลงพี่แจ้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอฟังฟังไปก็เออมันก็เข้ากับบรรยากาศของของหนังตอนนั้นอะไรเงี้ย
แมทช์กับตอนนั้นพอดีเลยอะค่ะช่วงที่แบบว่าเขากำลังเดทกันระหว่างวันนะเนาะ
อินมากเลยครับพอมีเพลงนี้ขึ้นมา
โดนใจมากเลยครับรุ่นผมเลยครับ
โอ้โหรู้จักเลยเป็นแบบว่าพี่เป็น แฟนคลับของพี่แจ้รุ่นเดียวกันเลยเป็นเฮมากเฮมาก
และเพลงฝันลำเอียงของแจ้ดนุพลแก้วการเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่โต้งตั้งใจจะเอามาใช้ในฉากสำคัญในหนังของเขาเรื่องนี้
เป้าหมายแรกที่ที่ผมบอกว่าเราอยากทำหนังรักใน feel ที่ มันเป็น หนังที่ยุคนี้ไม่มีแล้วใช่ไหมครับเป็น feel เก้าสิบอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่ามันน่าจะมีซีนหนึ่งซึ่งมันมีเพลงประกอบที่ให้ความรู้สึกที่มันไม่เหมือน ไม่เหมือนหนังรักทั่วไปอ่ะ
อยากข่มตานอนทั้งคืน แล้วฝัน ถึง
คือเหมือนกับว่าอยู่ๆก็นึกถึงเพลงนี้ขึ้นมาในขณะที่เราทำสคริปต์กันอยู่อะไรเงี้ยซึ่งมันก็จะรู้สึกว่าเออ mood และอารมณ์บางอย่างเอ๊ะมันใช่เหมือนกันนะ
เนื้อหามันตรงกับตัวละครในเรื่องมากอะไรเงี้ยแล้วมันก็ ด้วยเสียงพี่แจ้ด้วยมันทำให้แบบเหมือนแบบมีความแบบ emotional มากอะไรเงี้ยก็เลยตัดสินใจเลือกเพลงนี้มาอยู่ในภาพยนตร์เรื่องแฟนเดย์แฟนกันแค่วันเดียวด้วยครับ
ทั้งผู้กำกับและนักแสดงมั่นใจกันขนาดนี้เรามาลองฟังความรู้สึกของพี่แจ้หลังจากได้ดูฉากนี้ในหนังกันบ้างดีกว่าครับ
ภาพมันสวยฮะลืมฟังเพลงไปเลยอาจจะเป็นเพราะเพลงตัวเองด้วยแล้วชินใช่ไหมฮะ แต่พอพอมาดูเที่ยวที่สองที่สามก็มีความเชื่อมั่นว่าทั้งเนื้อหาความหมายของเพลงท่วงทำนองเสียงแซกโซโฟนกับภาพที่สวยงามนะฮะแล้วนางเอกพระเอกน่ะมันก็ยิ่งดูจะยิ่งชอบนะครับอย่างน้อยที่สุดแฟนๆเพลงพี่แจ้ถ้าเขารู้นะ เขาก็ไปตามเชียร์ไปฟังเพลงแน่นอน
พี่แจ้พูดขนาดนี้แล้ว ผมว่าตอนนี้เราไปซึมซับความประทับใจกับมิวสิกวิดีโอเพลงฝันลำเอียง พร้อมกันเลยดีกว่าครับ
พี่ โทษทีนะพี่ต้องรบกวนพี่อีกแล้วอะเนี่ยหนูสั่งปริ้นไปตั้งหลายรอบแล้วอะค่ะไม่ยอมออกสักทีอะ
ปรินปรินเตอร์ไม่มันไม่ได้เสียหรอกครับ มันมันแค่เชื่อมต่อกับส่วนกลางอยู่อะครับ
ขอบคุณมากนะคะพี่เด่นชัย
อยากข่มตานอนทั้งคืน แล้วฝัน ถึงกัน ไม่อยากตื่นพบใคร อยากนอนอยู่ร่ำไป อย่างนี้ทั้งคืน
ฉันมาอยู่กับคุณได้ไงอะ
ผมเป็นแฟนคุณ
จะหยุดเวลาไว้ฝัน ได้ไหม จิตใจเราต้องกันผูกพันแต่แรกเจอต่างคนต่างรู้ดี แต่ฝันลำเอียง ไม่เหมือนความจริงทิ้งเราให้หลงในภวังค์เจอกันเพียงครั้งเดียวพูดกันเพียงแป๊บเดียวยังไม่พอ อยากเหมือนในฝัน สุขนั้นเกินพอสองเราอยู่เย้าพนอ อยากเจอกันครั้งใด หลับตาลงฝันไฟส่งใจถึงกัน
เป็นแฟนฉันแค่วันเดียวมันจะได้อะไรขึ้นมา พรุ่งนี้ฉันก็ลืมหมดแล้วอะ
แต่ผมไม่ลืมไงครับ
จะหยุดเวลาไว้ฝัน ได้ไหม จิตใจเราต้องกันผูกพันแต่แรกเจอต่างคนต่างรู้ดี แต่ฝันลำเอียง ไม่เหมือนความจริงทิ้งเราให้หลงในภวัง เจอกันเพียงครั้งเดียวพูดกันเพียงแป๊บเดียวยังไม่พอ อยากเหมือนในฝันสุขนั้นเกินพอสองเรายั่วยาวพนอ อยากเจอกันครั้งใด หลับตาลงฝันไฟส่งใจถึงกัน
เป็นยังไงบ้างครับ กับทริปแฟนเดย์โรแมนติกออนทัวร์ทั่วฮอกไกโดของเรา แค่ชั่วโมงเดียวยังฟินขนาดนี้ แล้วถ้าได้เห็นทริปแฟนเดย์หนึ่งวันเต็มๆ ของเด่นชัยและนุ้ยในหนัง จะฟินขนาดไหน ผมว่าไม่ต้องรอช้าครับ รีบโทรนัดคนที่คุณอยากเป็นแฟน แล้วควงแขนเขาไปดูหนังเรื่องนี้ด้วยกัน คุณจะได้มีวันแฟนเดย์เป็นของตัวเองครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอลาไปหาแฟนก่อน แล้วพบกันใหม่ เมื่อความรักเรียกร้อง สวัสดีครับ
เธอคือฝัน ที่เป็นจริง ที่ใจของฉันคนนี้ใฝ่หามานานเธอมีความรัก ที่คงอยู่ไปชั่วกาลจับมือฉันให้นาน เพราะฉันเป็นของเธอ